สวัสดีครับ วันนี้เรามาต่อจากคลิปที่แล้วกันนะครับ เรามาลุยต่อกันเลย เล่นค้างไว้ที่โบนัส2นะครับ มาจ้ะโอ้บอสตัวนี้อีกแล้ว เอา อ๋อระเบิดไปโยนเลยแล้วกัน จะผ่านไหมเนี่ย ผ่านไม่ผ่านจะต้องลองดู ไม่ผ่านก็เริ่มใหม่ครับ โอ้โหด่านเดิมไปไหนไม่ได้อีกแล้ว ด่านเดิมเพิ่มเติมคือเดินไปไหนไม่ได้
けどな。僕が死ぬわけないだろ、バカ。金色のゴミか？言い残すことはあっても聞かないけどな。牛ちゃんと。金色のゴミか？
โอ้ยโดนหนืดโอ้ยโดนติดหนืด ช่วยด้วย
金色のゴミか？
<laughs> โอ้โหเบื่อมากเลยไอ้เจอคำสาปที่เดินหนืด ไม่ค่อยชอบผมไม่ค่อยชอบมันเดินช้า หงุดหงิดด้วย
金色のゴミか？あれ？もうおしまい？
อย่าไปยืนแช่นะครับไอ้วงเขียวๆนะ ตายได้เลยนะ ได้197ทำไมมีเศษด้วยล่ะทำไมมันมีเศษด้วยล่ะ ยังไงนี่ งั้นผมคงต้องใช้เซนนี้แล้วล่ะ ถ้ามันจะมีเศษนะ
私の足を
ดูเหมือนคะแนนไม่เต็ม200เมื่อกี้ขาด3
私って
น่าจะใช่นะ
そんなにもろく見える？
ถ้าคะแนนมันพอดีกระดาษนี่ผมต้องไปซ่อมนะเนี่ย
きたきた。
ผมไม่รู้เหมือนกันนะ
主役登場。
โอ้โหโดนติดหนืดเดียว สักครู่ ผมไม่ค่อยชอบนะไอ้ที่มันมีบัฟคำสาปนะ ผมขอยาทองไปล้างเลยแล้วกัน
面白いことになりそうね。私ってそんなにもろく見える？
ตอนแรกใส่ชุดฟักทองมาไม่รู้ผมกลัวว่ามันจะกันไม่ได้ไง
主役登場。可愛さこそ正義。契約の十字架スタート。主役登場。主役登場。私ってそんなにもろく見える？主役登場。やっと面白いことになったね。主役登場。
วงมันจะเริ่มใหญ่ขึ้น
契約の十字架スタート。
โอ้ยมันมีดูด โอ้โห ตายเลย มันดูดไปโดนวงด้วยอ่ะ โอ้โห
少佐、あとは
คือมันมีมันดูดทุกคน มันดูด พอมันดูดเสร็จปุ๊บผมไปโดนวงพอดีอ่ะ ผมไปโดนวงเขียวพอดีเลย เยี่ยมจริง
やっと面白いことになったね。ケーキゲット。やっと面白いことになったね。契約の十字架スタンバイ。私ってそんなにもろく見える？契約の十字架スタンバイ。ケーキゲット。エリセイ主役登場。ケーキゲット。やっと面白いことになったね。私ってそんなにもろく見える？
เนี่ยมันดูดเนี่ยทุกคนเนี่ยมันผลักเนี่ยมันผลักผมเนี่ย
早く平和な時代が来ないかな。
มันดูดไปหามัน แล้วด่านนี้ได้คะแนน125ทำไมไม่ได้น้อยจัง
どこ見てんのよ、このロリコンめ。私ってそんなにもろく見える？雑魚だらけでうんざりよ。ケーキゲット。
งั้นคงต้องใช้เซตนี้แล้วล่ะ
なったね。
งั้นคุณต้องใช้เซตนี้แล้วล่ะ
ケーキゲット。
ก็มาดิครับ นี่เนี่ยได้หมดอ่ะ
十字架スタンバイ。
นี่เนี่ย <laughs> อ้าว
平和な時代が来ない。
เดี๋ยว มันด่านมันสั้นไปไหม จบแล้วเหรอ โอ้โหได้แต้มอย่างเยอะ และด่านนี้ มันคืออะไรกันนี่ คิดว่าผมเอาเซตนี้ไปคิดว่าผมจะรอดไหมทุกคน
面白いことになりそう。
คิดว่าจะรอดไหมเนี่ย ไม่รอดก็ต้องลองครับ ผมอยากลองมากเลย
私ってそんなにもろく見える？きたきたー。ヘリケイ主役登場。ケーキゲット。ヘリケイ主役登場。
อ๋อโดนบาคำสาป
ケーキゲット。やっと面白いことになったね。雑魚ども、私の前にひれ伏せ。ケーキゲット。
น่าจะเอายาทองมาด้วยนะ
そんなにもろく見える？
โอ้โหมอนทีละหนึ่ง
ケーキゲット。やっと面白いことに。
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนวงเขียว โอ๊ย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 โอ้โห ไม่ได้ขยับเลย
少佐、あとは頼んだ。
มันเดินหนืดอ่ะ ผมเอาเซตนี้ไปผมเอายาทองไปล้างซะแล้ว
面白いことになりそうね。
ไม่ได้ขยับเลย
私ってそんなにもろく見える？キャキャー。レイテイ主役登場。ケーキゲット。やっと面白いことになったね。かわいい子猫ちゃんたちだね。レイテイ主役登場。私ってそんなにもろく見える？
เพราะว่าเทเลยืนขอพรอยู่ก็จะไม่น่ารอด
契約の十字架。
เฮ้ยเดี๋ยวผมไม่เดินอีก
レイテイ楽勝すぎない？痛い。レイテイ主役登場。
<laughs>
私ってそんなにもろく見える？やっと面白いことになったね。レイテイ主役登場。キャキャー。
อ๋อ
ケーキゲット。レイテイ主役登場。私
โอ้โหโลฟ้าสุดๆสุดยอดโล
そんなにもろくキャキャー。
เห็นไหมมันจะฮิวเลือดไม่ขึ้นเห็นไหมทุกคน ถ้าเราไปเดินเหยียบวงเขียวปุ๊บมันจะฮิวเลือดไม่ขึ้น มันต้องรอสักพักหนึ่งถึงจะฮิวเลือดขึ้น
私ってそんなにもろく見える？
คือมันต้องรอสักพักหนึ่งถึงจะฮิวเลือดขึ้น แค่เดินแบบเฉียดนิดนึงก็ไม่ได้นะเฉียดนิดนึงปุ๊บฮิวเลือดไม่ขึ้นเลยแล้วถ้ายิ่งยืนแช่ปุ๊บก็นั่นแหละ <laughs> ถ้ายิ่งยืนแช่ด้วยก็นั่นแหละ <laughs> อย่างที่ผมควรกล่าวไป เดี๋ยวผมเป็นลมเมื่อสักครู่เนี่ย ดูซิเซตนี้จะไหวไหม
面白いことになりそうね。
โอ้ยผมลืม เอาไอ้ที่วิ่งมา
私って
วิ่งช้าเลยคราวนี้
そんなにもろく見える？キャキャー。雑魚ども、私の前にひれ伏せ。あんな雑魚たちに負けるもんか。
อ๋อเซตนี้น่าจะใช้น้ำยาวิ่งได้อยู่ โอ้ยด่านนี้ได้ตั้ง500นะ 2,000 ใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อนว่า ผมจะใช้
ของแม่อะไร
อ้าวก็มันมากี่อย่างแม่บอกมาอย่างเดียว
มันมาเหรอ
อ้าว
อะไร
ไม่มีตังค์แล้วเนี่ยมี200ขออภัยที่เมื่อกี้มีของมานะ <laughs> แต่วันนี้คงไม่มีอะไรแล้วเนาะ น่าจะเป็นฟาร์มนะทุกคน น่าจะเป็นฟาร์มด่านฟาร์มเอานะ ก็เดี๋ยวมีอีเวนต์ใหม่เดี๋ยวก็จะมาลงใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ